เห็ดเมา นี่ถ้าสาวเจ้ยไม่บอกก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดเมา เห็ดเมามันขึ้น ตรงไอ้ดินที่เราหมักไว้ หมักแกลบดำแกลบขาว มีดินมีปุ๋ยคอก แต่มองนี่โรย ขึ้นช่ายไว้นะ มองโซนนี้มันก็มีงอกนะ เนี่ยเนี่ย เอาขึ้นช่ายมาโรยๆไว้ ทดสอบไง เพิ่งจะรู้ว่าเห็ดเมามันเป็นขึ้น พวกวัยรุ่นในกลุ่มปิดเขา เอาไป ทำ เป็นยาเสพติด เออ สรรหาเนาะ อันนี้เป็นคะน้าใบ หยักนะที่โรยไว้ เห็นป่ะ ทำเป็นเนี่ยอยู่ในกองปุ๋ยหมัก ไม่ใช่กองปุ๋ยหมัก ดินหมัก เอามาโรยไว้เนี่ยเห็นป่ะ เห็นความหยักเขาไหม เคลใบหยัก เราก็ถอนถอนมา คือถ้ามันโรยแล้วมันขึ้นแบบนี้แสดงว่าดินหมักก็โอเคละใช้ได้ละ แล้วก็เอามาถอนถอนแล้วมาแยกๆใส่เนี่ย นะ เอามา จับเข้ามาแยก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  จะปล่อยให้โตสักต้นสองต้นในกองนี้ดีไหม ลองดูสักต้นไหม มันจะลองทำไมเนาะ ก็ย้ายออกมาให้หมดสิเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาตักดินมาใช้อยู่แล้ว เลอะเทอะ <laughs> บ่นไปเรื่อยเปื่อยเลอะเทอะ ถ่ายแบบนี้ดีกว่า นะถ่ายแบบนี้ดีกว่า อืม โอเคแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายอีกอันนึง ไปลงไปลงอีกช่อง